ต่อลูกงานช่วงนี้เป็นไงบ้าง
เออ
ก็
ซุ่มซุ่มหลาย
โปรเจกต์
ได้ข่าวว่าซุ่มหลายโปรเจกต์มาก
ก็ไม่ขนาดนั้นครับพี่แต่ว่าก็เรื่อยๆ
เออ
คือผมผมรู้สึกว่า น่าจะเป็นช่วงที่เราก็ยังโชคดีที่แบบทุกครั้งที่เราแบบยังยังได้ออกมาทำงานที่เราชอบอยู่ครับยังถือว่า เออเป็นเรื่องดีครับ คือช่วงนี้ผมผมปฏิเสธไม่ได้ผมว่าทุกคนน่าจะเริ่มเห็นกันหมดว่าอ่ะอย่างที่เราเห็นชัดสุดก็คือ ทีวี
อ่ะ
ต้อง เราหนีความจริงไม่ได้ครับทีวีณวันนี้เราผลิตคอนเทนต์น้อยลง มากๆซึ่ง คนที่รักการแสดงและคอนเทนต์เราส่วนใหญ่ก็อยู่กับ
การแสดง
กับแพลตฟอร์มเหล่านี้เออมันก็ ไม่รู้ผมรู้สึกว่าผมยังคงเชียร์ วงการนี้เสมอ ผมไม่เคยหมดหวังเลยสักครั้งเดียว
อย่างต่อเองปรับตัวยังไงบ้างในฐานะนักแสดงด้วยเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ผมรู้สึกว่าผม การที่ผมเติบโตมาในบ้านนาดาวก่อนหน้านี้มันมันเป็นภูมิที่ดีมากๆครับ ผมรู้สึกว่า ผมไม่ค่อยกลัวการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่เพราะผมรู้อยู่ว่าทุกวันนี้เรา เราขายอะไรอยู่แล้วเราเชื่อมั่นในอะไร คือผม ผมไม่ได้ว่าไม่ตามเทรนด์แต่เทรนด์อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ผมเชื่อมั่นขนาดนั้น คือละมันมันไม่ได้มีผลที่จะทำให้ผมรู้สึกหมดหวังหรือเราจะตั้งใจทำงานน้อยลงอะไรอย่างเงี้ย
ถึงแม้ว่ามันจะแบบ drop ลงบ้างหรือว่าแบบ น้อยลงบ้างเราก็ยังจะสู้ต่อไป
ผมว่า ผมว่าสิ่งที่ประหลาดก็คืออะไรก็ตามที่มันดีขึ้นเรื่อยๆโดยที่มันไม่เคยแย่ลงเลยผมรู้สึกว่าสิ่งนั้นมันคือ ไม่มีความ balance อยู่เลย
เออ
ครับ
แต่ชื่อต่อธนภพก็ยังอยู่คือแบบเอออยู่ในมาตรฐานอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันนะฮะแม้อื่นจะเปลี่ยนแปลงแค่ไหน
อันนี้ คำว่าชื่อยังอยู่กำลังจะลิงก์เข้าแล้วป่ะฮะ
ไม่ใช่ไม่ยัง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 
ยังยังยังไม่ใช่
อ๋อยังเนาะยังยังโอเคโอเคครับผมตื่นเต้นฮะ
ยังไม่ลิงยังไม่ลิง เออ
มิติใหม่ขอโทษครับ
ยัง
มิติใหม่เกินเนาะ
ก็ขอบคุณฮะผมผมยังดีใจทุกครั้งที่แฟนๆยังให้การเชื่อใจและหลายๆคนรู้เลยว่ายังรอเพราะว่าในตามโซเชียลเราก็เห็นว่าทุกครั้ง
ยังไม่
ที่คนที่เขารู้จักหรือติดตามเรามานานจริงๆอ่ะจังหวะที่เขารองานใหม่เราสิ่งที่เขาทำคือเขาย้อนกลับไปดูงาน ที่ผ่านมา
อ่ะ
ซึ่ง ขอบคุณมากดีใจมากๆครับ
ไม่ใช่แค่แฟนๆจาก production ต่างๆก็ หลายหลายเจ้าก็อยากร่วมงานกับคุณ
ครับ จริงๆผมอยากร่วมงานกับทุกคนเลยผมอ่ะไม่ใช่คนที่ร่วมงานด้วยยากเลยแต่ถามว่าใช้ความรู้สึกส่วนตัวในการตัดสินเยอะไหมยอมรับครับ
เยอะ
คือหมายถึงว่าคือผมรู้สึกว่า สิ่งที่ถ้าเราคุยงานกันแล้วมันจะ work คือการที่เวลาเรารู้สึกว่าไม่ใช่แล้วเราบอกตรงๆมันต้องไม่โกรธกัน
อืม
หรือเพราะว่าการการปฏิเสธอย่างถ้าเป็นส่วนตัวผมทุกงานที่ผมปฏิเสธว่าผมรู้สึกว่าถ้ามันไม่ใช่ผมจริงๆอีกเหตุผลเดียวคือผมเห็นว่ามันมีบางคนที่น่าจะทำได้ดีกว่า และทำไมเราถึงต้องห่วงไว้
เออ
เชิญให้คนที่ดีกว่า
เออ
ครับ ผมไม่ใช่คนที่ดีที่สุดขนาดนั้น
แสดงว่าที่ผ่านมาจะมี ตัวเลือกอะไรอย่างนี้มาเสมอ
มี
แล้วต่อก็ปฏิเสธไปเยอะมาก
ผมไม่ใช่คนผมไม่ใช่นักแสดงที่จำเป็นจะต้องเป็น first choice ตลอดเวลา
เออ
บางครั้งผมอาจจะเป็น last choice ด้วยซ้ำ
ใครเธอ
แต่ ผมภูมิใจมากพอกับทุกครั้งที่ผมก้าวออกมาทำ หนังหรือซีรีส์หรือละครทุกเรื่องที่ผมทำ พูดให้คนดูฟังวันนี้เลยนะครับผมไม่เคยทำงานแบบที่อยากให้คุณดูรอบเดียว เอาจริงๆผมรู้สึกว่าผมใส่ใจมันมากพอ
แสดงว่าการตัดสินใจก็ใช้เวลานานทุกครั้งที่แบบต้องเลือกมา
ครับ ไม่ มันก็มีไม่นานครับมันก็มีแบบว่า
ไม่นาน
เนาะ
พูดปั๊บแล้ว
เอาเลยเห
เหรอครับ
อาจจะยัง
รอ
เออ
ได้ครับพี่
เอาก็คือถ้าถ้าถ้าไม่ใช่คือยังเลย
<laughs> มันก็มีคนที่แบบใจตรงกันอะไรเงี้ยมันแบบว่าเฮ้ยต่อพี่ว่านี่ไหมอุ้ย
เออ
จริงเหรอพี่
อืม
เอาจริงเหรอฮะ
มันมีมี
ครับ
trick trick ไหมสำหรับผู้จัดแบบว่าถ้าจะขายงานต่อ
ทริคไหมเออ
เออต้องแบบรูป
ต้องรูปแบบไหน
ถ้าจะคลิกต่อให้ได้มันต้องต่อแบบไหน
แบบไหน
ผมเปลี่ยนไปเรื่อยอะครับเอาจริง
โอ้ย
เราไม่ทัน
ไม่เพราะว่าทุกทุกครั้งผมโตขึ้นเรื่อยๆอะความคิดเราก็เปลี่ยน
อ๋อ เออเออ
ส่งมาก่อน
ใช่
ส่งมาก่อน
ให้เราเลย
อ่าแต่ว่า คุยแบบเห็นหน้ากัน work สุด
ดีกว่ามองตาจะได้มอง
อ่า
ครับผม
ตาใช่ไหม
อ่า
feel มองตาก็รู้ใจ
เออ
เออ
พอมองปุ๊บ
เห็นปะล่ะ
แบบขอเพียงพี่ส่งปิ๊งปิ๊งมา เดี๋ยวเรารอดูว่าเรามีปิ๊งปิ๊งกันกลับไหมครับ
ถ้ามีถ้ามีกระแสโอเคคลิกได้ก็คลิก
เออ
คือผมว่าเอาจริงแม้แต่คำว่ากระแสอะอย่างผู้จัดการผมอยู่กับผมมาก็จะรู้ว่าผมไม่ได้มองถึงสิ่งนี้เลยแต่ผมมองถึงความเป็นไปได้มากกว่าครับ
เออ เออ